โอ้ย สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผมชื่อจ๊อบนะครับ
พี่จ๊อบเนาะ
ครับ
พี่จ๊อบตัวนี้มันเป็นตัวดราก้อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับดากอนาย
สองคันหรือเปล่า
สองคันเลยครับ
สองคันเนาะ
ใช่
ก็มีคันนี้กับคันโน้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนแล้วกัน
ดูคันนี้ก่อนก็ได้
ได้พี่อันนี้รถปีไหนครับพี่
ปี2000ครับผม
ปี2000 เป๊ะเลยเนาะ
ใช่ 2000เป๊ะเลยครับ
โอ้ถ้านับปีง่ายๆแล้วก็24ปีละ
ใช่
โอ้โห <laughs> โอเคไปไปดูเรื่องสีนิดนึงพี่อันนี้เป็นสีเดิมหรือเปล่าครับ
ครับ อันนี้สีเดิมเลยครับ
โอ้สีเดิมเลยเหรอพี่
สีเดิมรถใช่
อันนี้เป็นรถซื้อมาหรือว่ารถที่บ้านครับพี่
ตั้งแต่ รถที่บ้านครับคันนี้
ว้าวรถที่บ้านนะครับ เนาะก็คือว่า พี่ก็เอามาแต่ง
ใช่ครับเอามาแต่งขับใช้งาน
ก็คือใช้งานทั่วไป
ใช่ครับยังใช้งานอยู่ใช่
วิ่งต่างจังหวัด อ๋อได้สบาย
ใช้งานได้
เนาะไปเที่ยวไปอะไรสบายเลยนะพี่นะ
ใช่นั่งนิ่มๆเลย
เนาะอันนี้หน้าเดิมหรือเปล่าพี่
หน้าเดิมครับ
หน้าเดิมมาเลยเนาะ
แต่ว่าของเดิมกระจังหน้าจะเป็นตัวนี้
ตัวไหนพี่อ๋อ
จะเป็นตัว ใช่
ก็คือจริงๆ
จะเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นใช่
ก็ตัวนั้นจะเป็นหน้าเดิมไปเลย
ใช่ตัวนี้จะเป็นหน้าเดิมเลย
โอเคปะ ข้างหน้าประมาณนี้เรื่องทรงครับพี่
ทรงก็ ข้างหลัง จะเป็นดัดแหนบพี่ดัดแหนบก็เป็นช่วงล่างรถบ้านธรรมดาใช่
เนี่ยฮะ
ดัดแหนบมีโช้คคู่หนึ่ง
โช้คคู่เนาะ
ใช่ครับ ใช่
ข้างหลังมันเป็นโช้คอะไรพี่
ข้างหลังเป็นโช้ค Racetex ครับ
เลเทคเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
Racetex แล้วก็ดัดแหนบ แหนบก็ยังครบอยู่พี่ไม่ได้ชักออก
เนี่ยฮะประมาณนี้เลยก็ทรงก็สวยดีนะพี่นะ
ใช่ ใช่ทรงก็กำลังใช้งานได้ไม่กระแทก
เนี่ยฮะ โอเคแล้วล้อยางอะพี่
ล้อเป็นโบก GTC ครับขอบ17
ขอบ17เนาะ
ใช่ยาง275 40เตอนนี้อ่ะใช่โตโย
โตโย โอ้โหอ่ะเราไปด้านหน้าหน่อยพี่
ครับ
ด้านหน้าก็
ด้านหน้าก็จะเป็น ยาง235 45โตโยเหมือนกัน
อ๋อโตโยเหมือนกันนะครับ โอเคเนี่ยก็ประมาณ
เบรกก็จะเป็นเบรกสกายไลน์หน้าหลังเลย
เบรก เบรกสกายไลน์หน้าหลังเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยก็ประมาณนี้ เนาะโช้คหน้าของอะไรนะพี่
โช้คหน้านี้เป็นซันโชครับ
ซันโชเนาะ
ใช่ครับ
มันปรับระดับได้ไหมพี่
ปรับไม่ได้พี่เลยโช้คหน้า
อ๋อปรับไม่ได้เนาะ หน้าก็ประมาณนี้เนาะประมาณสัก
ใช่ครับ
3 นิ้วสอดได้มั้งพี่เนี่ย
ใช่พี่3 นิ้วน่าจะติดพอดี
ใช่ <laughs> เนาะ
ใช่ครับใช้งานกำลังดี
fitment ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงล่างอันนี้เป็นรถ4 ประตูนะพี่เนาะ
ใช่ครับ4 ประตู
โอ้โหเบาะนี้ของเดิมเลยนะพี่
เดิมๆหมดเลยพี่ข้างใน
โอ้ย เนาะแต่ดูด้านหลังสักหน่อย
ใช่ได้
กระบะมันก็จะเป็นของมันเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับกระบะเดิมสีเดิมหมดเลย
ไฟท้ายเดิมด้วย
ไฟท้ายนี้จะเป็นเปลี่ยนใหม่พี่
อ๋อเป็นใหม่เหรอพี่
ใช่เปลี่ยนเป็นโคมขาว
อ๋อเออใช่มันผม
ใช่ครับจริงๆแถไฟเบรกจะเป็นสีแดงเลย
ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เนาะด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ ท้ายก็เหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ
เนาะโอ้โหแต่ทรงสวยดีพี่ทรงสวยดีครับ
เดิม
เนาะเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าป่ะ
ๆได้ครับ
ข้างหลังไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่เปิดให้ชมหน่อยครับข้างในเป็นไง มาครับ นี่อันนี้พวงมาลัย
พวงมาลัยก็เป็น Nardi คลาสสิกครับผม
ของแท้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้มันเหมือนมันเล็กนะพี่
ใช่ใช่มันจะวงเล็กกว่าทั่วไปนิดนึงนี่มันจะ 360 มิล
อ๋อ
ตัวนี้ใช่
300 อ๋ออุ้ยตัวนี้ก็หายากไหมพี่ตัวนี้
เริ่มยากแล้วพี่ตัวเล็ก
เริ่มยากแล้วเนาะ
ถ้าเป็นตัวที่วงกว้างกว่านี้จะหาง่ายกว่า
อ๋อเนาะพวงมาลัยก็ประมาณนี้แล้วก็จะมี
ตัว ใช่
วัดบูส2 ตัว
ใช่มีวัดบูสต์กับวัดแรงดันน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อ
ใช่จะ
วัดบูสกับแรงดันเนาะ
ใช่
ว้าว ภายในก็ประมาณนี้
ใช่เบาะก็ยังเป็นเบาะเดิมๆตั้งแต่ติดรถมาเลย
โอ้โห24 ปีนะ
ใช่ครับ
ยังดูสะอาดอยู่เลยเนี่ย
คือยัง รักษาไว้
โอ้โห ขับมั่งหรือเปล่าพี่
ขับบ่อยอยู่พี่แต่เราก็รักษา
มันดูสะอาดมากกันนะพี่ โอ้โห
ส่วนตัวผมชอบเบาะเดิมๆมันนิ่มดิ
ถ้าใครมาดูก็ เนี่ยกลิ่นผมบอกเลยว่านะกลิ่นยังดุยังใหม่อยู่เลยนะ กลิ่นยังโหยังอยู่อยู่เลย เนี่ยฮะประมาณนี้เนาะด้านในเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับยังคงเดิมๆไว้
เอาพี่แล้วนี่คืออะไรอ่ะนี่ก๊อกอะไรพี่
อันนั้นเป็นก๊อก burn ครับ
ก๊อกเบิร์นเหรอพี่
ใช่ใช้แทนเบรกมือพี่ เพราะว่าเบรกมืออันนี้ถอดออกไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคโอเคโอเคครับประมาณนี้เนาะ
ใช่
ป่าพี่เดี๋ยวดู ของเครื่องนิดนึงครับ
ได้ครับ
นี่ โอ้โหเทอร์โบใหญ่อีกแล้ว โอ้โห
เราชอบใหญ่ๆเป็น
เทอร์โบของอะไรพี่
TF08 -7 พี่ลูกนี้
อ๋อนี่ขีด7
ใช่ครับ-7จะใหญ่กว่าพวก
อ๋อ
08L
พวกขีด5พวกอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับใหญ่กว่า
โอ้ ใหญ่มากเลยนะพี่นะ โอเคแล้วเทอร์โบได้มาไงเนี่ยพี่
เทอร์โบได้จากพี่ก๊อฟ ใช่อยู่บางเลนครับ
พี่ก๊อฟบางเลนเนาะ
ใช่
ว้าว
เป็นเขาขายพวก08โดยเฉพาะเลย
ก็คือถ้าใครอยากได้ก็ไปหาพี่ก๊อฟได้เนาะ
ใช่ใช่ครับพี่ก๊อฟ
เนาะแล้วโครงหลังยังไงเนี่ยพี่
โครงหลังเป็น58ครับ
58นะพี่เนาะ
ใช่โครงปลามืด ใช่
แล้วก็นี่
เป็นเกรด HKS
HKS เนาะ
ใช่
ว้าว นี่ครับอันนี้มันใช้บูทอยู่ที่ไหนพี่
บูทอยู่50ครับ
50เนาะ
ใช่50
อ๋อ ก็ไม่เยอะเนาะพี่เนาะ
ใช่กำลังดี
เอาอย่างบูทเท่านี้ไอ้ไส้ในมันเดิมหรือเปล่าพี่
ไส้ในก็มี เป็นลูก
ครับ
เป็น ลูก จะเป็น3,000ไซส์ผมไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเนาะ
ใช่แต่ว่ากึ่งหัวเพิ่ม
จริงๆแล้วเครื่องยนต์นี่มันเป็นตัว 2005 ป่ะพี่
เป็น3,000ครับ
3,000 ใช่ไหมเพราะเห็นด้านหลังก็เป็น
ใช่
3,000 เนาะ
ใช่มีแคมมีลูกกระทุ้งอะไรพวกนี้ให้มันทนรับบูทได้
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้ยเครื่อง 3,000 นะ
ใช่
เอาเรื่องอ่ะแล้วอย่างพวกอินเตอร์พี่ทำที่ไหนพี่
อินเตอร์ก็เป็นของเอกเจริญครับอยู่หนองจอก
โอ้โหพี่ไปทำไกลเหมือนกัน
ใช่ <laughs> หนองจอกมาเลยเครื่องก็เป็นของDS Service ทำให้พี่ อยู่หนองจอกเหมือนกัน
อ๋ออยู่หนองจอกเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหเอาเรื่องนะครับ เครื่องก็อาจจะไม่ได้เก็บแบบว่า
ใช่พี่
โล่งขนาดนั้นเนาะพี่เนาะ
ยังเน้นให้มันเป็นเหมือน
เดิมๆเนาะ
เดิมๆเก่าๆอยู่พี่ยังไม่ได้เก็บโล่งมาก
นะฮะแต่ก็ดูสะอาดนะพี่นะ
ใช่
ดูไม่รกเลยนะ เนาะก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคพี่ผมขอฟังเสียงนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
นี่เทอร์โบใหญ่ไปฟังเสียงกัน โอ้ เดินนิ่งนะพี่
นิ่ง
เดี๋ยวเรียกให้ฟังนิดนึงพี่ โอเคโอเค เอาเรื่อง โอ้โห มันดึงหนักมากนะพี่
ใช่ มันก็จะแน่นๆหน่อย
โอเคอย่าง คันนี้ติดตามได้ที่ไหนพี่
เฟซกิตติพจน์กล่อมเกษมได้เลยครับ
เฟซเนาะ
ใช่ครับ Facebook
แล้วคันนี้มี TikTok ด้วยไหมพี่
มีครับผมเป็นใช่ชื่อเดียวกันเลยครับ
มีลง TikTok ด้วยเนาะ ชื่อเดียวกันเนาะโอเคแล้วอย่างจะอยากเจอคันนี้เจอได้ที่ไหนพี่
ก็อยู่บางใหญ่คลองถนนครับใช่
มีแล้วก็มีไปวิ่งตาม งานทัก90ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับพวกงานกาแฟพวกงานขับรถไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับงานทัก90
นะครับ
จะไปทุกงานอยู่
ครับผม
ใช่
ก็ไปเจอกันได้เนาะ
ใช่เจอกันได้ครับ
ตามงานทัก90
ทักทายกันได้
โอเค ไปคันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับประมาณนี้
เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งของพี่เลยดีกว่า
ได้ครับ
นี่ อันนี้เป็นปีไหนพี่
อันนี้จะเป็นปี97ครับ
ปี97แล้วครับ
ใช่
โอ้ปี97 เนาะ
ของเดิมก็จะเป็นเป็นดราก้อนตัวกระจกหูช้างเลย
อ๋อตัวนี้หูช้างเหรอพี่
ใช่แล้วก็จะมาแปลง
อ๋อ
แต่ตัวนี้ปกติจะเป็นกระจังหน้าอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
ใช่ที่ชายล่างกันชนจะเป็นพลาสติกสีดำเลย
อ๋อมันเป็นพลาสติกดำ
ใช่ แต่ตัวนี้แปลงมาเป็นหน้าตัวเดียวกับ2,000
อ๋อแต่ว่ากระจังยังใช้อันเดิมอยู่
ใช่ใช่ครับ
เนาะ โอเค
ตัวนี้จะเป็น97
เนี่ยมันก็จะให้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับให้อีก feel หนึ่ง
อีก feel หนึ่งเนาะ
ใช่
เออมันก็สวยดีนะสวยคนละแบบพี่
ใช่
เนาะมันก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่เนาะ
ใช่ตัวนี้ออกซิ่งซิ่งหน่อย
เนาะเดี๋ยวห้องเครื่องดูอีกทีนึงว่านี้ใส่บอกเคอร์กี้ด้วยนู่น
ใช่ ใช่
<laughs> กระจกซิ่งด้วยพี่อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องทรงกันนิดนึงพี่
จบ ครับ
อันนี้จัดทรงยังไงเอ่ย
อันนี้ข้างหลังเป็นวอลคัสซีข้างหน้าก็จะเป็นโหลดธรรมดาพี่
โหลดโชค
ใช่โหลดโช้ค
เนาะ
ปรับ torsion bar อะไรเงี้ย
อ๋อครับพี่เนาะเบรกก็ของเดิมหรือเปล่าพี่
ใช่ เบรกก็เบรกเดิมเลยพี่
เบรกเดิมเนาะ
ใช่
อันนี้แม็กของอะไรครับพี่
แม็กของ P1 ครับ
P1 เหรอพี่
ใช่ยางก็โตโยเหมือนกัน
อ๋อ ยางโตโยเนาะ
ใช่
225
ใช่ครับ225 45ใช่
45 17 โอ้ขอบ17
17ล้วน
เนาะ ไปมาดูด้านหลังนิดนึง
ใช่
ด้านหลังเป็นโช้คของอะไรนะพี่
อันนี้น่าจะเป็นโลบัสพี่ ถ้าผมจำไม่ผิดโช้คโลบัสแล้วก็มีดัดแหนบ
เนาะ ดัดแหนบ
วาล์วคัสซี
หัวคาซีด้วย
ใช่ครับให้มันอมๆหน่อย
นี่ฮะโหนี่ เตี้ยนี่โหนิ้วหนึ่งได้มั้งพี่ <laughs> เตี้ยเตี้ยเตี้ยกว่าคันนี้เยอะ
ใช่ เตี้ยกว่าคันนี้เยอะเลย
นี่ฮะถ้าเทียบกันเนาะคันนี้มันจะดูอวบๆหน่อยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ คันนี้จะดู อวบกว่า
เนาะนี่อันนี้จะเป็นแบบทรงซิ่งเนาะพี่เนาะ
ใช่อันนี้จะออกซิ่งกว่า
ก็ประมาณนี้อันนี้ก็ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะพี่เนาะ
ใช่ครับข้างหลังก็
นี่อ๋อนี่ไฟก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ปกติ ใช่ครับ
ไฟจะต่างกันเนาะ
จะเป็นแบบนี้ถ้าของเดิมๆแต่อันนี้จะเป็นตัวไฟเพชร
อ๋อไฟเพชรเนาะพี่เนาะ
ใช่พี่ ใช่จะ
นี่ประมาณนี้นะครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะพี่เนาะย้ายแบตอย่างเดียว
ใช่ จะมีย้ายแบต
เนาะประมาณนี้ปะ โอเค
นะครับ
มาด้านในเป็นไงหูยด้านในก็สะอาดอยู่นะพี่
ข้างในก็จะ
เดิมๆเนาะ
คลีนๆเดิมๆใช่
นี่ เบาะซิ่งหนึ่งคู่เคอร์กี้นะฮะอ้าวนี่ไง
โอเคแล้วก็มีก๊อกเบิร์นเหมือนกัน
<laughs> เอกลักษณ์จริงๆเลยที่นี่นะครับโอเค
เป็นระบบแมนนวล
นี่เนาะภายในก็ประมาณนี้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
พวงมาลัย
พวงมาลัยนาดี้
นาดีเลยพี่
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้เป็นของเทียม
อ๋อโอเค
ใช่ ของเทียม
แล้วก็วัดบูธ
ใช่ครับ
เนาะก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ข้างในไม่มีอะไรมากเหมือนเก็บ
สเต็ปพื้นๆ
โล่งๆนะพี่โหรถ
ใช่โล่งๆไล่เบาปกติมันมีเครื่องเสียงเว้ยเต็มลำเลยเนี่ย
แบบ อ๋อจริงๆมันมีเครื่องเสียง
ใช่แล้วก็ผ่าพื้นไปอีก
อ๋อเข้าใจละ
ใช่อันนี้ถอดเครื่องเสียงออก
ถึงว่าได้ อ๋อครับผม เนาะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวดู
ได้
ห้องเครื่องกันหน่อย นี่ มาให้ชมกันนะฮะสองคันเลยทีเดียว
เดี๋ยวอันนี้อยู่ฝั่งนู้น
เอ้า อันนี้มันไม่ใช่
<laughs> นี่จะข้ามสายพันธุ์นิดนึงเลย
<laughs> อันนี้ข้ามสายพันธุ์แล้วพี่
ข้ามสายพันธุ์หน่อย จะเป็นเครื่อง U3 ครับตัวนี้
U3 นะพี่นะ
ใช่ U3 เครื่อง D-Max
อ๋อ U3 D-Max
ใช่ครับ
โอ้
เครื่องก็จะเป็นอัพ 3,000 MRX พี่ตัวนี้
3,000
ใช่ 3,000 MRX
MX ด้วยพี่ โอ้ อันนี้มันกี่แรงม้าแล้วครับเนี่ย
ไม่แน่ใจพี่ยังไม่เคยวัดเหมือนกัน
ไม่ได้ขึ้นเนาะ อ๋อยังไม่เคยขึ้นโอเค
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมันไล่เรียงอีกนิดนึงพี่
เทอร์โบก็เป็น3,000ปัก 44พี่
อ๋อปาก44เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้เน้นใหญ่เนาะพี่เนาะ
ใช่เน้นจี๊ดจี๊ดหน่อยคันนี้
มันติดบูทไวแล้วพี่เนาะบูท
ใช่ติดไว
เนี่ยฮะก็ประมาณนี้นะครับ เนาะอันนี้เก็บกันเองหรือเปล่าพี่
อันนี้วาง จากพ่อเพื่อนครับเขาก็เอาไปวางเครื่องกันเองใช่ครับถูพวกกันอะไรเงี้ย
อ๋อ เนาะ เนี่ยฮะเครื่องคอม
ใช่ เครื่องคอม
เนาะ เอาแรงๆเลยคันนี้ ถึงว่าแล้วมันทรงซิ่งจังเลย
เกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ BGS ครับ
เกียร์พีเอสนะพี่นะ
ใช่เกียร์ BGS
แล้วก็เฟืองท้าย
ใช่เฟืองท้ายก็เป็น 3.5 คันนี้
3.5
ใช่
เพลาเดิมแล้วพี่
เอาเดิมครับตัวนี้
เพลาเดิมเนาะ เนาะประมาณนี้นะครับ ก็ บอกเลยว่าอย่าเผลอไปดันนะฮะคันนี้ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะพี่เครื่องเนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรมากเนาะก็อินเตอร์เทอร์โบประมาณนี้
ใช่พื้น
พื้นๆเนาะ
ระบบน้ำมันอะไรครับ
เนาะแล้วก็มีอันนี้ remap จูนกล่องป่ะพี่หรือว่าไงกล่อง
ใช่ครับ remap
remap เนาะ
ใช่เป็น remap
remap เนาะโอเค
แต่ก่อนมันใส่ Pro Speed แล้วก็ถอดออกมาเป็น remap แทน
อ๋ อเปลี่ยนมาเป็น
ใช่
remap แทนนะเป็นพวกกล่องหลักหรือเปล่าพี่
ใช่ remap กองหลักแทน
อ๋อ โอเค ฟังเสียงได้ไหมพี่
ได้
ประมาณไหนพี่ เครื่องคอมนะฮะ อ๋อคนไฟฟ้าด้วย อันนี้ดูดสดนะครับ แต่เร่งให้ฟังนิดนึงพี่ โอ้เอาเรื่อง <laughs> แต่ว่ามันเป็นเครื่องคอมนะครับ แรงแน่นอน เนาะ โอ้ย อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
เนาะโอเคอ่ะผมให้พี่ฝาก ช่องทางการติดตามอีกทีนึงพี่
ได้ครับก็ Facebook กิตติพจน์กล่อมเกษมนะครับผม
ครับผม
TikTok ก็กิตติพจน์เหมือนกันครับ
โอเคครับพี่ก็ขอขอบคุณพี่ด้วยครับ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้ย เอาเรื่อง